ฮาตารินะฮะรุ่นคอยกลมคอยแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเยินมากแล้วนะฮะเยินอะไรครับเบ้ามันเยินนะฮะ เนี่ยครับคือผ่านการซ่อมมาจนเยินแล้วนะฮะอันนี้นะครับก็ไม่สามารถจะ ใส่แหวนลงไปได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะก็เป็นเหมือนกันเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ว่าเราจะแปลงเป็นแบริ่งยังไง แล้วก็เปลี่ยนคอยใหม่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไงอ่ะคอยก็อย่างนี้ได้แล้ว นี่ก็ต้องเปลี่ยนครับ มันยังไม่ได้ไหม้นะครับ แต่ว่ามันไม่ไหวแล้วนะสล็อตมัน แตกหมดแล้วข้างในนะครับ มันเก่าจัดนะครับอันนี้พันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็คงจะอายุนานแล้วแหละนะครับ ก็เริ่มเอาดีออกก่อนครับ นี่อันนี้เบ้าเรียบนี่เบ้าเรียบเนี่ยก็วางแบริ่งลงไปได้เลยนะครับ ก็วางลงไปอย่างนี้นะฮะ มา ครับตัวนี้เป็นตัวที่ท้ายมันเรียบนะครับ ก็ไม่ต้องขวานนะนี่ไม่ต้องขวานนะครับ แกนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ล้างด้วยทินเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาแบริ่งใส่แล้วก็เอากาวทานะเอากาวทาแล้วก็แบริ่งใส่นะครับ เราจะตั้งระยะทุ่นกันก่อนนะครับพอนี้ว่าถ้าเจ้าตัวนี้มันเข้าไปนี้ไม่ได้นะมันฝืดเราก็ต้องทำให้มันลื่นก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตั้งระยะทุ่นกันนะฮะก็ใช้ไอ้นี่แหละครับ กระดาษทรายนะขัด เราก็ลองดูก่อนนะครับ นี่ได้แล้วลื่นอย่างนี้นะฮะนี่ครับ ไม่ใช่ว่ามันลื่นอย่างนี้จนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแบริ่งเรียบร้อยเราก็จะใส่กาวให้ให้ตัวนี้มันยึดกันให้แน่นนะครับอ่าแล้วหลังนะฮะ นี่ฮะ เข้าได้ไหม เนี่ย นะฮะให้มันลื่นก่อนนะครับ เราจะได้ตั้งระยะได้นะฮะนี่นะครับ ล้างด้วยทินเนอร์นะฮะใช้ทินเนอร์ล้างแกนให้สะอาดนะครับ ล้างแกนให้สะอาดไม่ให้มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่ให้มีคราบน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมแหวนมาลองนะครับ เพื่อที่จะดูระยะ เป็นคอยกลมนะครับ เป็น ฮาตาริ ผนังนะเขาชื่อว่าผนังครับ แต่ว่าจริงมันไม่ได้ผนังก็ได้นะครับ ฮาตาริรุ่นนี้นะครับ มันเป็นรุ่นคอยกลมเนี่ยนะก็โหลบเป็นแบบนี้นะฮะคอยกลมสิบหกนิ้วนะครับ นะครับสุดแล้ว นี่ก็จะครอบพอดีนะ นะก็จะลงกันพอดีอย่างนี้นะครับ ตั้งระยะทุ่นก่อนฮะก็ใส่เข้าไปก่อน ดูระยะตรงนี้นะครับ ให้เสมอกับตรงนี้พอดีเลยนะฮะ ลึกไปเห็นไหมลึกไป ใส่แหวนรองนะครับแหวนรอง เราต้องให้มันพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละนะครับ นะเป๊ะนะเป๊ะพอดีเป๊ะนะครับขอบตรงนี้นะฮะ เสมอตรงนี้พอดีนะฮะอ้าโอเคเสร็จแล้วมาด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง ลื่นนะฮะแล้วก็ดึงดูนะครับนี่ดึงดู นี่ อันนี้ไม่ได้แล้วนะดึงไม่ได้เลยนะครับพอดีเป๊ะนะครับถ้าเราใส่แหวนนี่เราขันน็อตนี่มันจะตึงพอดีเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราลองขันน็อตดูก็ได้นะครับมันก็ดึงไม่ได้เลยนะฮะอันนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวขันน็อตดูนะครับ ให้แน่ใจว่ามันได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เราจะติดกาวแล้วนะครับแบริ่งนะฮะถ้าได้แล้วเราก็จะติดกาวนะครับ พยายามเอามือบังหัวน็อตไว้ด้วยนะครับ อย่าให้มันโดดเข้าไปข้างในนะ อ่าพอดีเป๊ะเลยนะฮะนี่ดึงก็ไม่ได้นะดึงก็ไม่ได้ ดึงก็ไม่ได้นะพอดีเป๊ะนะครับเอาออกมา ทากาวนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองกันครับ ทากาวอย่ามากนะครับอย่ามากนะฮะทานิดเดียวพอนะครับ ทาแค่นิดเดียวนะผมจิ้มปลายมาจิ้มฟันมานิดเดียวนะครับอย่าไปใช้เยอะนะฮะใช้เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะติดนะครับนี่ นี่นะครับทาแค่นิดเดียวพอนะฮะนี่ ครับผมบอกซะก่อนนะครับใครทาเยอะติดผมไม่รู้ด้วยนะ นะครับทานิดเดียวพอ บางคนบอกว่าใช้กาวร้อนกาวตาช้างอะไรเงี้ยนะฮะมันมันเดี๋ยวมันใช้ไปใช้ไปมันก็หลุดนะครับเพราะกาวนั้นมันไม่ได้เป็นกาวที่ทนต่อสารเคมีหรือทนความร้อนอะไรนะครับ กาวนี้เป็นกาวที่มันทนนะทนกว่ากาวพวกนั้นนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็ทา นะ ไม่ต้องกลัวมันแห้งครับเพราะว่าถ้ามันยังไม่มีเหล็กมาติดมันมันยังไม่แห้งหรอกครับ แล้วที่มันแห้งจริงๆอ่ะคือมันใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มันจะแห้งแบบ แห้งแบบ แห้งจริงๆเลยนะเนี่ยผมแต้มนิดเดียวนะเนี่ยผมใช้นิดเดียวนะ นะ ถ้าใช้เยอะๆแล้วเดี๋ยวมันติดลูกปืนนะครับเดี๋ยวมันจะหมุนไม่ได้นะครับนี่ นี่นะ หาแล้วนะครับใส่นะครับ แล้วก็ด้านหลังใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเดี๋ยวมันก็จะแห้งของมันเองนะครับเดี๋ยวมันจะแห้งของมันเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันอ่าเป็นรอยนะแกนนะเพราะว่าถ้าแกนเป็นรอยโอกาสดังมันมีมากนะ เอามือบังไว้ด้วยน็อตนะครับบังบังโดนนี่ครับ นะฮะลื่นแล้วฮะตอนนี้มันยังลื่นอยู่นะครับตอนนี้มันยังลื่นอยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวมันจะมี after shock ของกาวนะครับของกาวเนี่ย นะครับผมโดนหลายครั้งแล้วนะครับก็คือ ผมเจอหลายครั้งแล้วนะครับก็คือพอใส่เสร็จนะทิ้งไว้พอมันแห้งนะฮะพอมันแห้งมันจะฝืดเลยแกนเนี่ยมันจะฝืดเลยนะครับ ผมโดนแบบนี้สองสามครั้งแล้วนะฮะเราว่าเราใส่น้อยแล้วนะครับก็ยังมันมันยังก็ยังไปโดนคือพวกไอระเหยมันนะครับเพราะว่ากาวเนี่ยมันอ่าแรงยึดมันมันมันสูงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลื่นนะฮะแต่พอเราประกอบบางทีผมประกอบเสร็จแล้วเสร็จอ้าวฝืดติดใบติดไม่ได้เลยนะไปไม่ได้เลยก็แรกๆตกใจนะครับพอตอนหลังเนี่ยนะครับผมฝืดแล้วผมก็เอามือเนี่ยนะครับเปิดแล้วช่วยมันหมุนนะครับแล้วมันก็จะหมุนนะครับ อ่าเปิดทิ้งไว้สักประมาณพักหนึ่งนะครับมันก็พอปิดเปิดใหม่คราวนี้มันหายแล้วนะครับมันก็เป็นแค่ช่วงแรกนะครับที่มันเหมือนกับมันล็อกอยู่นะครับพอเปิดมันก็หายนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอแบบนั้นนะก็อย่าตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็บอกเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเผื่อว่าใครจะเจอปัญหานั้นนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้พอดีแล้วนะฮะพอดีแล้วยกไม่ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเสียงมันจะดังไหมนะครับ นะ เพราะว่าถ้ามันดังอ่ะมันจะหอนแค่เราจับอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้แล้วนะครับ ไม่ดังนะไม่หอนนะเงียบสนิทนะครับ นี่รู้สึกได้เลยว่าเงียบนะฮะ เนี่ยนะครับกาวกาวนะฮะหลอดละยี่สิบห้าบาทเนี่ยก็ใช้ได้ นานแล้วนะครับนานแล้วนะครับอย่า ไม่ต้องไปใช้เยอะนะใช้แค่ปลายไม้จิ้มฟันทาๆนะครับเนี่ยหมดเนี่ยก็ใช้ได้สักยี่สิบสามสิบตัวแล้วมั้งนะครับ ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการแปลงแบริ่งเป็นลูกปืนแบบรวดเร็วทันใจนะครับไม่ต้อง ควานเบ้านะครับอย่างที่บอกนะฮะวิธีการแปลงเป็นแบริ่งเนี่ยแม้ช่างโฮจะไม่ค่อยชอบนักแต่บางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องทำเราก็ต้องทำได้นะฉะนั้นใครที่ อยากจะลองนะครับก็ลองทำดูได้นะครับแต่ว่าถ้าของมันหมุนอยู่ดีๆก็อย่าไปลืมลองมาทำนะครับร้อยมันเสียซะก่อนนะถ้า boost แกนมันเสียแล้วเราอยากจะลองเราก็ลองดูนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้นะครับถ้าจำเป็นจริงๆ เราก็จะได้ทำเป็นครับ